นะ
ก็เป็นชาวบ้านนะอืม
ได้ เกลือพริกมีดเล่ม
เดี๋ยวพี่เบิร์ด
อืมถูก
หนึ่ง
พี่เบิร์ดกลับกาญจนบุรีวันไหนอ่ะ
มาถึงเนี่ย เวลานอนเขาก็ก่อกองไฟนอน
เก็บเสื้อผ้ารอ
กับข้าวหาในป่านะ
เดี๋ยวซ้อนท้ายกลับบ้าน
อืมอืม
กับข้าวหาในป่า
เอาไปวางไว้ช่วยจอดหน้าหอนาฬิกาให้หน่อย
เก็บแล้วเก็บหญ้าอะไรกินกัน เดินไป 2-3 วัน
กลับบ้าน
พี่ก็กินข้าวอย่างนี้ทุกวัน
ไม่บ้านอยู่
วันคืนสุดท้ายบอก นี่รักกันแล้วเดี๋ยวจะทำอาหารพิเศษให้กิน
แถว ลาดบัวขาวอ่ะ
อืม
เขาไปตัดหน่อหวายหวายไม่ใช่หวายเลื้อยอย่างนี้
เส้น
อ่
เดี๋ยวนะ
นะมันเป็นหวายต้น
า
ข้ามสะพานบ้านโป่งไป
อืม
ตัดแล้วมันจะเหมือนยอดมะพร้าวออกมา
เขาช่องพานอ่ะ
อืม
แล้วเขาควักจากย่ามเขาออกมา
ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำ
มีหนูลมควัน
ประมาณนั้น
เออ
หนูนา
อืมอ่าหนูนาอยู่ได้
หนูนา
เพราะว่าตอน
อยู่
ตามนากะเหรี่ยงเนี่ย
จึงมากเลยพี่เบิร์ดขับรถมอเตอร์ไซค์มาแล้วพี่มานอน
แล้วเกี่ยวข้าวเสร็จหนูมันจะเยอะมาก
อ่าถูกถูกมันกิน
ที่ไหน
ฤดูประมาณพฤศจิกาเนี่ยเป็นฤดูที่เขาล่าหนูกัน
ข้าว อืม
แต่คราวนี้การถนอมอาหารเขาคือเขาไปลมควัน
แล้วมานี่คือมานอนที่ตากเหรอ
อืมอืม
เกรียมเลยนะเกรียม
อ๋อมาเส้นในเหรอ
ที่เรียกว่ามัมมี่หมูมัมมี่หนูอะ
<laughs> ก็มาทั้งตัวแต่ไม่มีขน
มาตัวแล้วเขาก็
ตอนนั้นขับ
อืม
ทำวันนั้นคือรักกันแล้วเขาก็
เส้นในมาเหมือนกันแหละตอนช่วง
หน่อหวายกับสับ
ฝนที่แล้วอะนะ
หนูแล้วก็ทำแกงให้กิน
โดดเดี่ยวมากเลยนะ
รสชาติเป็นไงบ้างพี่
เจอแต่ตชดสวัสดี
อร่อย
แต่คือ
บรรยากาศมันได้อย่างเงี้ย
ครับสวัสดีครับรถกระจกแล้วก็
อืมอืมอืม
คือ
สวัสดีครับอยู่อย่างเงี้ย
ถ้าไปกับชาวบ้านก็จะได้กินอะไรอย่างเงี้ยแหละ
5 ชั่วโมงอ่ะจากตากมาน่ะ
อืมดีนะพี่กินง่ายผมเป็นคนกินยาก
ตอนนั้นฝนมันลงด้วยนะ
แต่ผมขอแค่กินผักได้
แต่ว่าเอารถปิกอัพมามันก็
ผมกินหมดอะกับชาว
อ่า
ดีกว่าเนาะ
บ้านที่เป็นโปรตีนเป็นเนื้อ
ถ้ารถเก๋งก็ไม่กล้าขับ
กบเขียด
อ่าอันกินได้ผมกินได้
อะไรกินหมดอะ
โดดเดี่ยวเนาะเส้นนั้นอ่ะ
อ่า อืม
กำนันง่วง